สวัสดีครับสวสดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดดอนไปใจบินศูนย์สองเจ็ดครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดวันที่สิบเก้ามกราคมสองห้าเก้าครับ บัดนี้เป็นครั้งที่71ตรงกับวันที่19มกราคม2569ข้าพเจ้าในานราย,ยกศัพท์ขอเปลี่ยนวาจาสาตยายพุทธมูลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควังปฏิเทระเจ้าองค์หลวง,ง,งปู่สํมเร็จรด่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ ขอ,อพรคุณบารัตันนัไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต่อไปบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเรสุอันตราคัชันตูเทวดาสัทธมังมนิราชาสาสูนันตูสขโมขทังสเคกาเมจรูเปคิริสีครัตเตจันตลิเควิมาเนตีเปรเทจจักคาเมตรุวันนาคาหะเนเคหะวัตุมีเคเต ภูมิมาจยันตุเทวาชราภรวิสเมยขาคันทัปนาคาติดท่านตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังชาทวเมศูนันตุธรรมสวนรการุไอยัมพันตาธรรมสวนรการุไอยัมพันตาธรรมสวนรการุไอยัมพันตาบทสวดนามกการัสิทธิคถานโมตัสสาปกรวตวาระโตสมาสมุตสสะนโมตัสสาปกรวตวาระโตสมาสมุตสสะนโมตัสสาปกรวตวาระโตสมาสมุตสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสันนังอัญญังพุทโธเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมโหตุสัพพธานาถิเมสันนังอัญญังธัมโมเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมโหตุสัพพธานาถิเมสันนังอัญญังสังโฆเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัสนะโสติเมโหตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกติอาธิกาคาถา มหาการุณิโกนาทวัตายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสัพปาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาห้นตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาทวัิตายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสัพปาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาทวัสุขายะสัพปานินางปูเรตวาปารมีสัพปาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาหนตุสัพภุ ปัทวาบทสดมหาสมัยสูตรเอวัมเมโสตังเอกังสมิยมพรวารสเกศวิหารติกาเปรุจุสมิมหาวเนมหาตาพิขุสังเขนะสัตถิงประจัมมติหิตพิขุสเตหิตสเพเหวากันติหิตทัศัิจโลกตาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุ่นติพกวันตังสตานายะพิขุสังกันจา อัตโขจะตุนังสุทาวาสกิยสกายิกานังเทวานังเอตาท้าโหสีอายังโขปะกวาสเกสุวิหาราติกาเปโลสุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงประจัมเตหิพิข,ขุสเตยสเพเหวารันเติทัศัจารุกตาทุหีเทวตาเยปูเยนัสนนิปตาหนุนเปตดอนติปะควันตังทัศนายาพิขุสังกัญจายันูนะมายมปีเยนะปะกวาเตนุป,ปัสสังกมยามะอุปสังบิตะวาปะกวโต,ตปุตภะกะวะโตสันติเกปัจจาถาภาสยามติ อัตัคโหตาเทวตาเสยยะถาปิดนามะพระวาปุริโสสัมันทิตังวาภาหังปัสสเลยะปัสสลิตังวาภาหังสิมินเชยะเอวะเมวะสุทตาวะเสรุเทเวสุอันทริตาภควโตปุระโตปาโตละหังสูอัตัคโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอถังสูเอกะมันตังทิตาขวยเอกะเทวตาภควโตสันติเกย์มังคาถังอภัสสิ มหาสมยโยปาวนะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามาอิมังคธรรมะสมยังทัากิตาเยวะอปราทิสสังคันติอัตโขอราเทาตวตาปิโกโตสันติเกมังคาตังบาสิตัดถาภิกโบสัมมาทัังจุดจิตตังอัดโดอุสุกับันกันสุสารถิวัฒนตานิขัยตาวาอินทาริยานิลาคันติปันติตาติอัตโขอปราเทาตวตาปิโกโตสันติเกมังคาตังอปาสิ เศทวากีรังเฉตวาปริทางอินทักิีรังโออาจจะไม่เมชาเจจารันติสุทาวิมาราชขวมอาตาสุทันตาสุสูนาคาตีอัตขวปราเทาวตาพัวโตสันติเกออิมังคาถังภาสิเยเกจิตพุทธังสรรนังคาตาเสนาเตคมิสสันติอปะยาภูมิงปะหายยามานุสังเทยังเทวกายังปริปูเลสันติติ อัตะโขภควาภิกขุอามันเตสศเยปุเยนะภิคเวทัสสสุโลกัตหาตุสุเทวตาสันนิปิเตตาโอนติตัตถาคตังสัตานายะภิโกุสังกัญจะเยปิเตภิคเวอเหศงอติตัปมาตานังหลันโตสัมมาสมุธาเตสัมปิตภควันตานังเอตาปละมิเยวะเทวตาสันนิปิตาอเหศงไสยถาปิเมหังเอตาลหิเยปิเตภิคเวภูวิสันติอนาคตัปมาตานังหลันโตสัมมาสมุธาเตสัมปิตภควันตานังเอตาปละมิเยวะเทวตาสันนิปิตาภูวิสันติไสยถาปิเมหังเอตาลหิอาริ กิจสามภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเจศิษสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสตุกังมณสสิกาโลธาภาสิสามิติเอวามันเตติโกเตปิขโกภะวัตโปปตปัจโสสมภวายตาทัโวจา สิโลกันมังกัสสามิยะถบุมาตาทาสิตายเยสิตาคีริคพลังปหิตตาสมาหิตาปูถูเสียวัสลีนาโลมังสัพพิโสพุโตโอวัฏฐะตามณสานสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปจเตยตาวาวเนกาปิรรทเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะตนเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกโวเทตตาตตปมาตมกลุมสุตวาพุทธศาสสารานางังเตสัมปาตุลาอุยานางัง อมุลนนสานททสนงังอเปเกสตะมัตคุงสาสังอตาสตลิงสตังเอเกสตาสนังลิสานมัทส,ส,สูงอเปเกนันตามัตขุงที่สาสภาปูต้าหะุงตันจัดสัาอภิญญายาวะวะคิตวานาตุกมาตตโตอมันตยิสธาสาวเกสตา,าเนรเตทเทว,วกายาอภิการตาเจวิชานาทภิกโบเยโวหังกิติยิสามิเคยัยอนุปปุโสสตังสา,าสาวิยคขาปุม,มากาปิโรธวาอิติมัโตชุติมโตวันัตวันโตยิสัสสินโอม,มุทามานาอภิกามุพิก นงสมิติวนรงจัสสังหัสายเมื่อว่าตายยะขานั้นต้าตอบวันนี้โน้ตที่มันโตจุิมันโตวันน้าวันโตยุัสสิโน โมทัมนาอภิกรรมมุงพี่ขุนังสมิติวนางสาตาคีราติสาสายขานานตตวันิโนอิทิมัโตชิติมันตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรรมมุงพี่ขุนังสมิติวนางอิเตเตโสลัสสาสายขานานตตวันิโนอิทิมัโตชิติมันตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรรมมุงพี่ขุนังสมิติวนางเวสามิตาปจัตสตายขานานตตววนิโนอิทิมัโตชิติมันตวนาวันโตยัสสสิโน โมทัามนาพิการมุงพี่ขุนนงสมิติวนางกุมเพโลราชัยิโกเวปุลัสสนิเวสนางพิญโยนางสตตาสานสังยักขานางปายิรูปาสติกุมเพโลราชัยิโกสปางคัาสมิติวนางปูริมันตาัดซิสังราชาท้าตัดโลทัาบุ ท่าตาลโถปัสสาสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสาวโพวินธนามามาพราอิตทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิ่ขุนังสมิติกวนังทัาขีนันตดซิกสังราชาวินุนโถตปัสสาสติกลุมพันดานังอธิปติมหาราชายัตสิโสปุตตาปิตัสาวโพวินธนามามาภรา อิต,อติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยศศิโนโมทามนาอภิกามมงิีขุนนงสมิติมนังประชีมันตาัดที่สังราชาววิโรป ปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาพระโอ <Kinder> ินทนามามาปราอิต <Luis> ิม <diction aries> <éta> ันโตชุติมันโตวันนาวันโตยุสัตสิโนโมทัมนาอภิกามุมพี่กูนางสมิติจินังอุตรันตราชิสังราชากูเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตาสาพระโอินทนามามาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยุสัตสิโนโมทัมนาอภิกามุมพี่กูนังสมิติจานาง ปุริมาทิสังทตัตตลโถทกิเนนะวิรุณาโกปฉีเมนะวิรูปรขโขกเวลโลเดดลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาทัทธลมานาอัตังสุวะในกาปิโรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวันจานิกาสตามายาทูเตนตุวเวเตนตวิูจวิปูโตสหจันทานกามาเสรโถจักกินลุกคันทุนิคันทุจัปะนาโทโอปามโยจัดเทวสุตโตจัมมัตริจิตาเสนโนจัดคันทโพนารโลราชาเชโนสโพ อากูปันจตสิโขเจวะติมพะูสุยะวัชส,สาเอเจจันเดียจาราชาโนคันทภาาราชุพิโมทัม,มานาอภิกามุงพิกุนสมิติวาน,างนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาราสาหัตตจกากำรมราสตราอาคูปายาคาสาหาติพิยามุนาทตลาลธาจากอาคูนาคายัสาสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคัศบิติวานังเยนาคาราเชสานสารา,ารตันติ ทิภพาทิชาปฏิวิรุทธะตะขูเวหายสาเตวนามะชปตาจิตตลาสุปนาอิตเตตสันมังพภยันตานังขราชานมาศิสุปันนโตเขมมะมกาสิพุทโธสันไฮยวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสาระณะนากงสุพทธัง ชิตาวชีหัตเถนะสมุนทางอสุราสิตาพาตโลวะสวัสดิเตอีทที่มันโตยัสสิโนการลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวทสาเวปติติสุจิติจับปะระโทนมุจิสหะสตันตับให้รปตุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตาวพระิ่งเสนังลาหุพระทมุปาขมุงสมโยธานิพทันเตพิขูนังสมิติวานังอาโปตเทวาปตวินเจ จะเทโชวาโยตทัาคมุงวรลุณาวาลุณาเทวาโสโมจัดยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอัคคเทวายัสสสิโนท่าเสตเตทัศตากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโญยัสสสิโนโมทัมานาอภิกรรมุพิขุนังสมิติงวนังเวณทูจัตเทวาสตรีจัตสมาจัตโชเอยะมาจันทัศสุปะนิสาเทวาจันทามาคูปุรักขิตาสุยะสุปะนิสาเทวาสุยะมาคูปุรักขิตานักขานิปุรักติตวาอาคุมันทวราหกาวสุนางวโสเสธโธสโกปะคาปุรินทโทท่าเสตเตทัศตากายาสเพนานัตตะวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนั่งวันโตยัสสสิโนโมท่ามานาอภิกรรมุงพี่ขุนังสมิติ์วานางอาฐากูสัพูเทวาสาลมกทีสิธริวะอรลิจกาจารชาจาอุมาปูผานิพาสิโนวลุนาสหธรรมาจัอจุตาจัอเเนชกาสุรยะลุชิาอาคูอาคูวาสับเนสิโนท่าเสตทัศสตากายาสเพนารัตตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนั่งวันโตยัสสสิโนโมท่ามานาอภิกรรมุงพี่ขุนังสมิติ์วานาง สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนโปทุสิกาอาฏาคูหะรโยเทวายะตะโลหิตาวาสิโนปารักามหาปารักาอาคูเทวายัสสสิโนท่าเสตเตทัสทากายสาสเพนานัตตะวนิโนอินต,ติมันโตชุติมโตวันตวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิเกามงพิขูนสัมิงโนนางสุกากร,รุมอราอรุณาอาคูเวฆะนาสสาสะหะ โอทาตักไคหาปามุขาอังคุเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารักชาวิสกาจากยัสสิโนถัดนน่ายังอาคาปัจุโนโยทิสาพิวสติท่าเสตเททสตากายาสเพนันตตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกรมงมุภิขูนังสมิติวนางเขมิยาตุสิตายามากาจิกาจากยัสสิโนสมพิตากาลามิเศธาทุตินามาจะอาสวะ นิมาราติโนอากูอันถากูปัลและนิมิตาถ้าเสเททัาสตากายาสเพนานัตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนะวันโตแสะสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนังสมิติวนางสัตถเตเทวานิกายาสเพนานัตะวันนิโนนามันเวเดนะอาคันฑุงเยจันเยสัทิศาสหะ ปวุธจัดติมีัคคีลังโอคทินะมานานสวังท่าเขโมคาตตรังนาคังจันตังวะอจิตาติตังสุพรมมาบาลมตโตจัดปุตยอิทิมาโตสหสันนังกุมาโรติโสจารโสภาฆาสมิติงวานังสหสัสสาพระมโลการนังมา,มาพมาพิติตติโอปปปะปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสท่าเศรษฐาอิสราอัคูปจเจก,กวัสววติโนเตสัญจมัตโอหาคาหาริโตปาริวาริโตเดจัสัเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมมะเกมาลเสนานภิกามิปัสกานาสานิยัง เอถาขณาดถาพันธาถาลาเคนะพันธะมัถโวสัมมันตาปริบารีถาโมโบมุญจิตถาโกจินังอิติตถามหเสนกันหะเสนังอเปเสยิปานินาตาลามาจ่าสรังกัตวานะเพระวังยตถาปวุสโกเมโคหัาอัยันโตสวิจโกตาาโสปจุทาวติสังกุโตยังวเสตันจัาสพังอภิญญายาวะวักกิตวานะตุกุมาตาโตอมันตยิสถาสาวเจสรเนรเตมาลเสนาพิกันตาเจวิสานานทพิกโบ เตตะอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสตร์สัตนางวิตาราเคหิปากามุงเนสังลมมปีอินชยุงสเพวิชิตตดสังคามาพยาติตายศส,สิโนโมทันติสาปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตีบทสดจุนราชยะประกร นโมเมพุตเตชะสาระตะนตยธรรมมิกาเตปรสสิทธิปัสสีเทวานารายารเมสุระสิทธิพรมมาจะอินทาจะตตโรกะัมพีรกกกาสมุทธาภูตังขังคาจะสพัพพมชัยยปราสิทธิพาวันตุเตชัยยชัยยทธรณิธรณีอุทาิอุทาทินาทินาทิชัยยชัย ยะขคคนระตุลรานีไซนิไรไซเซนามีโรระ ชะพนนราชีช่ยาช่ยคัมพีระโสมพีนาเคนธนาคิปีศาจพูตะการีช่ยาชัยทุนนิมิตาโรคีช่ยาช่ยสิงคีสุทธาทานมุขชาช่ยาช่ยวรุณนมุศาสาราช่ยาชัยาจำปาธินากากุระคันทก ชัยยใชัยชะคัคนนตุรงสุการะุชงสีหาปยาคทีปะชัยะใชัยะวรุณนมุขยาตาชิตาชิตะเสนนารีปุนสุทธินอรดีชัยะใชัยะสุขาสุขาชีวิใชัยะใชัยะทอรณีตาเลสทาสุใชัยะ ชัยยชัยยทอรานีสันตินสัทธชัยยชัยยมังกรารัญญาปวะเกชัยยชัยยวรุณนยเกชัยยช,ยชัยยราะเสสุรพุตเตชะ ชัยยชัยยพรเมธะกนาชัยยชัยยราชาธิราซาใจชัยยชัยยปตวิงสพังชัยยชัยยอรหันตปาปเจกขพุทธสาวังชัยยชัยยะมหิสุโรหโรหารินเทวะชัยยชัยยพรมาสุรโคชัยยชัยยนาโควิรุณนาโควิรูปโคจันทิมารวิ อินโทจจเวนะเตยโยจะกุเวโรวาลุโนโปิจะ อคกิวาโยจะปาชุนโหกุมาโรรัตระตะโกอัทธารสมหาเิวาสิทธิตาปัะสสะาทยโยอิสิโนซาวกะสัพพาชัยยราโมภาวนตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยยกกังเอเตนะชัยยตเตเชนะชัยยโสติภาวนตุเตเอเตนะพุตธเตเชนะโอตุเตชัยมังครัง ชัยโยปิพุทธัสสตริมโตอายังมารัสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมกนามิหฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสตริมโตอายังมารัสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคกนามิหฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสตริมโตอายังมารัสัจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณะมหฮสิโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมโตอายังมารสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคขณะมหสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมารัสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตธานาคาขณะมหสิโน ชัยโยปิโพจัาสสาัจฉิมโตอายังมาลสัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิพันเตปะโมทิตะชัยยตธาสพรัมมะขณาเมเฮสีโนชย,ยันโตโพธิยามูเรศก,กยานังนงันทิวัตโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุเชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเซปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปโตปโมตติสุนคตังสุมังคารังสุปปาพาตังสุติตัง สุขโนสุมโมโธจารสุดยิ่ทั้งปรมามาจาริสุปัถักขินังกายกรรมมังวาจากมมรรมะปัถะขินะปัทาขินัง,ะะนงมโนกรรม,มังปณีทีเตปัะทาขินปะปัทาขินานิกัตตะวาราะะปันตเทปัถะ,ะขินี เตอัตตารตาสุกิตาวินิหาพุทธศาสนอโลคาสุกิตาหัวสสาตสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเททยเทวาถิมิงคาน,นิอธิกตาทีคาย,ยุการสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธาลักขันตุสัพพตสตานังลักขันตุชินาศาสนายากาจิตปัฒนาเตสังสเพหิปูเรนตุมโนรัฐายุตจากกาเลปวัสต,วตุวสังวสาวรากาโลคาจุป,ปัฏวาเตสังนิวาเรตุจัสัพยากายยาสุขังจิตตสุขังอรรนตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสสตังเอวังเมสุตังเอกังสมิยังภะควาสาวัตถยังวิหารติเชตราวเนอนาคันติกัสสารามีตตตะขบควาพิขุอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติเตพิขุพรกวโตปัจโจสมพระวาเอตัโวจาอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาทกตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัตฑคัตโตอภิสัมพุจติอภิสมิตติอภิสัมพุจิตวาอภิสมิตวาอาชิกขติเพเสติปัญญาเปติปตักเปติวิวรติวิภัชติอุตานิการติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเวตัฏฐคตานังนุปาทาวาตัาคตานังที่ตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตัณตถาคตะอภิสัมพิชติอภิสมติอภิสัมพิชตวาอภิสมตตวาอาชิคติเทเสติปัญญาเปติปะตะเปติวิวราติวิภัชติอุตานิกรโรติสัพเพสังคาราทุกขะติ อุปาทาวาพิเกวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังที่ตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานตาติตัถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวัตรติวิภัชติอุตานิกรติสเพธรรมานตาติอิทธมโวจัพควาอัตมนาเตปิขุภวโตภาษีตังอภินทุติ บวดโดพระเทกับรัตคาถาอติตังนานะวาคเมยยะนับปฏิกงเขนากตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยธาติตังปะอีนันตังอปัตัญจะนาคตังสิ่งไปในอดีตก็รับไปแล้วสิ่งไปในอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุภรเวเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแงนคอนแคนขอควนพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาจเชวากิจจะมาตัปโกชัญญามารณาางสุเวความเ็นเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายหมพรุ่งนี้ณอิโนสังฆารันเตน,นะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการถัดเพศต่อมัจุราชซึ่งมเมสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหาระต่างมาตันทิตังตังเวพระเทกาตโตติสันโตอจิก,กเตมุนี มุ่นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคพรบปัจเวทขณะ สัพเพสังขาราอานิจาาานจ,จปปสา,า,ส,า,า,าสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกศจับตายไปสัพเพธมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ ความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมะยามาริตตพังอันเราจับพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายพิธีสุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตากคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอัติเสสติ จัดนอนทับปัตตวิงซึ่งแผ่นดินกะบิงฆ่าราอิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะไวจะทำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขัันเกิดขึ้นแล้วย่อมปรับไปเตสังวูป,ปะสมสโศขความเข้าไปสงบดังับสังขารสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เถวว่หังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุสลังกำมังสเพหิพะเตหิกะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโท พลโตเยเทวอาทิมิงแถนีอธิกตาธิกายุกัสธาหุนตุสกิตาหุนตุทุขาปมุนจตุมาตาปิตาสกิตาหุนตุทุขาปมุนจันตุสเพยญาติกาสกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสเพยายาติกาสกิตาหุนตุทุกขาปมุนจตุสเพยปิสาสเพยขาสเพยเปตาสกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสเพยอาจาริยุปัชายาสกิตาหุนตุทุกขาปมุนจตุสเพยนาคตาสกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุสเพยเทวาสกิตาหุนตุทุขาปมุนจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธสโตอักติมายะอิติปกวานาโมพุทธสโตอันติมายะอิติปกวานวาโมพุทธสโตอันติมายะอิติปกวา,วา,กาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถู่เปคะเลโพธิคเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนพวันตุปูชิตาสถิงกรณโนเตทวิหารมันเรเถระราสมชานาวกาจพิกวโวสารามิกาธานปฏิอุปัสกาคามาตเทศานิขมะจจอิสราสปาน,นาปูจาจุกิตาพูวันตุเตเชาราผู้ชายเยปิจะอันทัมสภวะสังเสริจาตาอัตโวปปาริกานินยาณิกังธรรมวาลังปจิจเตสเพปิทุกขสักกัลนตุสังขยา ทาตุจิรังสตังโธโมธรรมัราจปุคราสังโคโหตุสมะโควะอธายะจาอิตายะจาอัมเหรักตุสโธโมสเพปิธ,ธรรมจลิโนวุติมสป,ปาปุญญายามะธรรมเออริยปเวทิเตปสัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัม,มาทารังปเวสันโตกาเรเทวปวสตุวุธิภาวยสตานังสมิทังนิตุเมทนิง มาตาปิตาจตาักรรัชนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนปัชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปตังปุญญาสัมป,ปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสศทธิยาทานังาทาตัตันตุสัททายสีรังรักขันตุทัพเทวตา รักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาหุนตูคัจฉันตูเทวตากตาสุมังครักคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดีหนตุเนรันตรงโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดีหนตูเนรันตรงโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทีโหตุเนรันตรง สัพเพพุทธาปรติปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจเเจเทนะละข่ำปรธามิสปปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจเเจเทนะละข่ำปรธามิสปปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจเเจเทนะละข่ำปรธามิสปปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจเเจเทนะละข่ำปรธามิสปปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปัจเจกานันจายังพรังอรหันตานันจเเจเทนะละข่ำประธานมิสปปโส อรหารตานันจัดเชยเชนะารักขังประามิสสปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหันตานันจัดเชยเชนะารักขังประามิสสปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหันตานันจัดเชยเชนะารักขังประามิสสปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหันตานันจัดเชยเชนะารักขังประามิสสปโสสัพเพพุทธาปรติปตาปเจกนันจ่ายังพลังอาหันตานันจัดเชยเชนะารักขังประามิสสปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตรยายพระบุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระไรกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมรา,าชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารยขออน,นิี้ส์งแห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพะศิลิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจิตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่ามีม,มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติ ตั้งมั่นไมในพรพลาดทำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกศุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง,ง,งที่สามสิ่งอมเรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอิทธานุภาพลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครองและบูชาทุกการเทินสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ